ครับผมก็สวัสดีครับผม สวัสดี FC บ่าวเดียร์ครับ พาพี่น้องมาเบิ่งน้ำท่วมนะครับ อยู่บริเวณบ้านท่าบัวแบงนะครับ แถวที่บ่าวเดียร์อยู่นี่ละนะฮะ ก็ชาวบ้านก็ได้รับผลกระทบแล้วนะครับ เรียบร้อย ก็เพราะว่าอันนี้เป็นลำเซนะ อยู่ติดถนนนะครับ ก็น้ำก็เกือบเสมอใต้สะพานแล้วนะครับผม เบิ่งความแฮงมัน ความแฮงมันนะครับ ไหลแฮงคัก เดี๋ยวน้ำมันเซาะเข้ามา คือตอนนี้น้ำขึ้นสูงแล้วพี่น้อง จูใต้สะพานเลยนะครับ เบิ่งความแฮงมันนะครับ จักไหลไปทางใด แต่ตอนเนี้ยบ้านพี่น้องเพิ่นที่อยู่ข้างในนั่นคือน้ำท่วมสิฮอดหลังคาแล้วนะครับ ประมาณครึ่งหลังแล้วนะครับ ซึ่งถ้าเกิดน้ำมันถึงใต้สะพานนี่ แปลว่าข้างในนั้นมิดนะครับ มิดนี่บ่แม่นว่าหาย <laughs> มิดนี่บ่แม่นเงียบนะครับ หมายถึงว่าจมไปทั้งหลังเลยนะครับผม อันนี้ก็เป็น เขาเอิ้นน้ำแก่งน้ำท่วม จักมาแต่ไสนะครับ น้ำน่าสิมาจากแม่น้ำมูล แม่น้ำโขงพุ้นล่ะครับ มาจากแม่น้ำจีน มาแต่ทางจีน แต่ว่าอยู่นี่ฝนก็ตกเป็นบางมื้อนะครับ มื้อหนักก็หนัก แต่ก็ตกอยู่เป็นหม่องๆ นะครับ ที่น้ำมาหลายๆ นี่ มันเป็นทุกปีเด้อพี่น้อง เป็นทุกปี แต่ว่าสิหนักสิเบาแค่นั้นล่ะนะครับ แต่รอบนี้ตอนนี้ก็กลางๆ นะครับ ก็ถือว่าชาวบ้านก็ได้รับผลกระทบอยู่ ตอนนี้พากันเอางัวเอาควายขึ้นมา ขนตู้หยอกตู้เย็นนะครับ ขนตู้เย็น ขนเครื่องใช้ไฟฟ้า หลบน้ำกันสนั่นนะครับผม ตอนนี้ก็น้ำไหลแฮงนะฮะ โอ้ น้ำไหลเนาะพ่อเนาะ มันก็ท่วมทุกปีบ่ครับผม ปีกายบ่ท่วมบ่
ปีกายบ่ท่วม ปีนี้เอาอีก
เออ อันนี้พ่อเพิ่นมาใส่หยังไว้นี่ ใส่มองบ่พ่อ โอ้ อ๋อ เฮือ เพิ่นผูกเฮือไว้นี่นะครับ โอ้ เพิ่นเอาเฮือไว้นี่ สิเข้าไปเบิ่งบ้านเพิ่นแล้วบัดนี้ เบิ่งพอดีเลย ระวังเด้อครับ น้ำไหลแฮง
ธรรมดา
<laughs> ครับผม นี่เพิ่นก็ไปแล้ว โอ้ เพิ่นเก่งเนาะ เพิ่นแล้ว เฮ็ดหยังบ่ได้ดอกส่ำนี้ว่าซั่น <laughs> เพิ่นไปแล้วพุ้นนะ พายเรือ พายเรือสู้น้ำครับผมพี่น้อง โอ้ เป็นตาลิโตนเพิ่น เพิ่นก็พากันเอางัวเอาควายขึ้นมาเทิงโคกเด้อพี่น้อง ผู้ใดมีงัวมีควายอยู่ลุ่มๆ พุ้น เพิ่นก็พากันเอาขึ้นมา ผู้ใดมีญาติพี่น้องอยู่ข้างบนนะครับ ผู้ใดมีญาติพี่น้องอยู่ข้างบนเขาก็เอาขึ้นมา เดี๋ยวขากลับบ่าวเดียร์สิพาไปเบิ่ง นั่น เพิ่นไปบ่ได้บ่ เออ เอา พายเรือต้านน้ำ เอา ไปได้บ่
ของเฮืออยู่บ่ โอ้ย
มันตื้นบ่พ่อ โอ้ มันตื้น <laughs> โอ้ยเนาะ <laughs> นะครับ เพิ่นก็ อันนี้ถือว่าอยู่สูงนะครับผม ข้างใน เข้าไปข้างในน่ะคือต่ำแฮงนะครับ เดี๋ยวบ่าวเดียพาไปเบิ่งนะครับผม บ่าวเดียพาไปเบิ่งอัน เขาเอิ้นหยังล่ะ อันนี้ก็เป็นลำเซนะครับผม น้ำน่ะมันขึ้นมา พุ้นนะ น้ำขึ้นมาสิแบบสูงคักนะครับผม น้ำขึ้นมาสูงแฮงนะครับ ลำเซ โอ้ อันนี้ก็เป็นจุด เอิ้นหยังล่ะ จุดช่วยเหลือนะครับ ของ อบต. ของหมอ ของทีมงานเพิ่นนะครับผม ก็คอยช่วยเหลือนะครับ ตอนนี้ก็เตือนภัยแล้วเป็นธงแดงนะครับผม ระดับน้ำขึ้นสูงนะครับ มันก็สิมีธงเขียว ธงเหลือง ธงแดงนะครับ ธงเขียวก็ ไอ้หยังก็ ธงเขียวนี่ยังปลอดภัย ธงเหลืองก็เฝ้าระวัง ธงแดงนี่คือย้ายออกนะครับ น้ำขึ้นนะครับ อันนี้ก็รถ บ่แม่นเขาบ่ได้จัดงานเด้ อันนี้เขาเอามาจอดฝากนะครับผม เพราะว่ารถข้างในน้ำท่วมหลายนะฮะ นี่ ฝากผู้ใดมีพี่มีน้องอยู่เทิงก็เอามาจอดฝากนะครับผม อ่ะ โอเคครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ ที่รับชมรับฟังนะครับผม เดี๋ยวจังได๋บ่าวเดียสิมาอัปเดตคลิปหน้าแล้วกันเนาะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ